สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Future ในช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ 26 ตุลาคมนะคะ สำหรับราคาทองคำเปิดตลาดในเอเชียที่บริเวณ 1,164 นะคะ ระหว่างวันเคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,162 ถึง 1,166 ราคาทองคำก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะคะ แต่ภาพกราฟราย 120 นาทีเนี่ย ราคายังยืนเหนือเส้น moving average 200 ได้นะคะ ถ้าหากว่าไม่หลุดเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับไปที่บริเวณ 1,173 หรือว่า 1,180 ได้นะคะ ส่วน ประเด็นข่าวอื่นๆนะคะ ทางด้าน นางเจเน็ตเยเลนนะคะ ประธานเฟด ในการประชุมวันที่ 27-28 นี้อาจจะต้องรับมือกับความเห็นต่างในที่ประชุมนะคะ เพราะว่ามีทั้งผู้ที่สนับสนุนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ แล้วก็ผู้ที่ไม่เห็นด้วยนะคะ ส่วน แนวรับวันนี้ก็ 1,156 แล้วก็ 1,150 นะคะ แนวต้าน 1,173 แล้วก็ 1,180 ก็มองว่าน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณเส้น moving average 200 ได้นะคะ โดยอาจจะแกว่งตัวใกล้ๆบริเวณ 1,160 บวกลบ 5 เหรียญนะคะ แต่ถ้าหลุดบริเวณ 1,000 บริเวณเส้น moving average ลงมานะคะ หลุด 1,160 ลงมาก็ลงมาต่อได้ 1156 1150 นะคะ ส่วนการดีดขึ้นไปก็มีโอกาสไปที่ 1173 1180 สำหรับในช่วงนี้นะคะ เราก็ดูว่าถ้าจะหลุด 1,160 ไหม ถ้าหลุด 1,160 ก็อาจจะเปิด short ลงมานะคะ แต่ถ้าไม่หลุดก็คือมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป 1173 1180 สำหรับ การวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ